เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นเจ้าของธุรกิจฉายหนังกลางแปลงที่ออกมาเล่าประสบการณ์ชวนขนหัวลุกที่ชาวบ้านเขาจ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่ถ้ำฤาษีสมบัติจังหวัดเพชรบูรณ์ไปฉายให้กับดวงวิญญาณทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับ บริเวณหน้าถ้ำฤาษีสมบัติบ้านถ้ำสมบัติตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะครับที่เขารวมตัวกันจัดพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตช่วงสงครามโลกครั้งที่2รวมทั้งได้จ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ดวงวิญญาณทหารได้ดูด้วยท่ามกลางบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะ
มันมืดไปหมดเลย
แล้วมันวังเวงด้วยนะ
โอ้ในป่าในเขาจะมีไฟได้ยังไงและจะมีใครไปอยู่ตรงนั้นไม่มีครับปกคลุมไปด้วยป่าไม้ชาวบ้านเนี่ยตอนแรกก็นั่งดูอยู่ตามจุดต่างๆขณะที่นายสุเจนพุกอิ่มเจ้าของธุรกิจฉายหนังกลางแปลงเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าทุกๆวันที่
ไม่มีใครมาด้วย ค่ะ
14 กรกฎาคม
ค่ะ
ชาวบ้านจะประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในพื้นที่ตรงนี้พร้อมกับว่าจ้างหนังกลางแปลงมาฉาย ปีแรกที่เอาหนังมาฉายกลางแปลงเนี่ย
ค่ะ
หลังจากชาวบ้านกลับกันไปหมดแล้วเหลือตนกับลูกน้องอีกแค่2คน
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกนะอยู่กันไม่กี่คนเนี่ยแต่ทำไมเหมือนมีคนดูอยู่เยอะมากเลย
อุ้ยใช่เหรอ
โอ้เขาบอกเขารู้สึกแบบนี้แล้วบางทีเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงแว่วๆเป็นเสียงหัวเราะมา
เสียงหนังหรือเปล่าในหนังฉากตลกอะไรอย่างนี้ไหม
นั่นน่ะสิครับเขาบอกว่าเนี่ยพอมันมีเสียงแว่วมาและกลางป่ากลางเขามืดมิดขนาดนี้แถมเป็นพื้นที่ที่เคยมีทหารจำนวนมากเสียชีวิตก็เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณแน่นอนไปฟังครับ
ส่วนใหญ่ช่วงหัวค่ำก็จะมีผู้ชมนะฮะ
ครับ
ชาวบ้านก็มานั่งชมกันสักเรื่องสองเรื่องและหลังจากนั้นก็ฉายไปเรื่อยๆครับ
แล้ว
ปีแรกนะครับปีแรกรู้สึกว่า ก็ในความรู้สึกของเราเนาะแล้วก็เหมือนกับมี
ครับ เมื่อก่อนมีคนมานั่งดู
ใช่มีคนมานั่งดู
ทั้งที่ไม่มี
ไม่มี
ความรู้สึกว่ามี
พูดแล้วขนลุกเลย
เออ
แต่งานนี้ก็เราก็เหมือนกับว่าได้ถ่ายทอดความสนุกสนานให้กับดวงวิญญาณนะครับเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องลี้ลับแต่เราก็ไม่ลบหลู่
มีอาชีพใหม่รับจ้างสร้างความสนุกให้กับวิญญาณขนลุกไปด้วยนะคะเนี่ยตอนสัมภาษณ์อ่ะ
<laughs> แล้วเขาบอกว่าคุณสุเจนะเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่บอกว่าฉายปีแรกให้ลูกน้องมานั่งด้วยปีนี้เขาบอกว่า เอาครอบครัวมาด้วย
จะได้ไม่วังเวงมาก
จะได้ไม่อยู่คนเดียวจะได้ไม่เหงานะครับจะกลัวคนเดียวก็ไม่ได้พาครอบครัวมากลัวด้วยกันแต่เขาก็พูดอย่างนี้พี่สุเจนบอกว่าขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าดวงวิญญาณคงไม่มาทำอะไรหรอก
ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ